วันนี้เราจะมาทำขนมจีนแกงไก่กันนะคะ พอดีได้ไก่มาแล้วก็ได้มะเขือมาจากบ้านสวนด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกแกงเขียวหวานอยู่แล้วนะคะ เราก็จะผัดพริกแกง เขียวหวานให้หอมก่อน โดยใส่น้ำมันนำไปสักประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัด ใส่พริกแกงเขียวหวาน150กรัมนะคะ ผัดพริกแกงให้หอม พอพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่กะทิ ลงไป เล็กน้อยก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาไก่ที่ เรา ต้มไปเรียบร้อยนี่ใส่ลงไปนะคะซึ่งปกติจะเป็นไก่สดเนาะแต่พอดีอันนี้เรามีไก่อยู่แล้ว ผัดให้เครื่องแกงเข้าเนื้อนิดนึง ใส่น้ำปลาไปประมาณ2ช้อน แล้วตักใส่หม้อแล้วก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่มะเขือนะคะพอดีได้มะเขือมาจากบ้านสวน ถ้าเราใส่ตอนที่น้ำเดือดเนี่ยมะเขือมันจะไม่ดำนะคะ ปริมาณของมะเขือเนี่ยเราจะใช้ปริมาณเท่าๆกันกับเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าเราแกงไก่แล้วก็ใส่ไก่กิโลนึงมะเขือโลนึงค่ะ ค่ะแล้วก็กดให้จมน้ำนิดนึงนะคะ พอเดือดอีกสักพักหนึ่ง จะใส่ผงปรุงรส เล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณ2ช้อนนะคะ โรยใบโหระพาใบมะกรูด กับพริกชี้ฟ้า นะคะเป็นการแต่งหน้า ใครไม่ชอบพริกชี้ฟ้าจะใช้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆโรยก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมใส่บาตร